ก็ขอสวัสดีกับช่องพี่โตตุกยา Counterside เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็จะมากดอุปกรณ์กันนะ ไงบอกว่าจะไปค่ายอาหารแหละ ผมก็เป็นคนไม่ดองเค็มต่อไปแล้วแหละ ก็ จะปั้นอุปกรณ์ทหารต่อนะครับ EP ที่2แล้วนะฮะแต่จาก EP นี้ที่เรากดจัดหนักจัดเต็มไป เราก็จะเผาสิ่งนี้ไปก่อนนะ เพราะว่า มันจะได้แต้มคืนด้วยนะ เผาไปเลย เผาไปเลย เผาไป ได้คืนมานิดนึง ดีกว่าไม่ได้เลย ได้มาจากเล็กๆน้อยๆนะ ปึ๊บ แนะนำให้กดพวกเซตอาวุธไว้ก่อน คุมมาว่าเซตอาวุธปกติที่เราเคยใช้อะมันจะมีแต่ damage พื้น นี่มี damage ต้านพื้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น damage ต้านพื้นดี การต้านทานครับ ก็จะขาไป
제작 시작했어.
ขวาลายใช้ดีดู
준비는 하고 왔지?
ปืนกูไหว
깜 짝 놀.
อ่ะ <laughs> อะไร โอ้โหจากกล เซตได้ แต่ว่ามัน มหาแทงนะจ๊ะ
한가하면 잠깐 앉게 해줄래? 얘 대신 에 제작 시 작했 어.
ที่สบายแล้วกัน
준비는 하고 왔지?
ปืน
깜짝 놀랄 녀석이 완성됐거든.
ยากจริง ปืนทหารดรอปยาก ไม่ได้ยากธรรมดาโคตร <laughs> ยากจัดจัด ของจักรกลก็ได้ไปแหละ เคาน์เตอร์ถึกก็ได้มาแล้ว ทหารถึกจะไม่ได้เลยค่ะ เศร้าใจ ปกติ <laughs> โอเค ชินไว้ชินไว้ เอ้ย ได้มาก็ได้อยู่แหละ แต่ว่า เก็บไว้แล้ว อะไรนิดเดียวนะ
헤어질 땐 미련을 버려야지.
อะไรนิดเดียวครับผม ครับแต่ปืนนะ
느낌이었 어.
ตึ๊บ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 
신품을 출고하는 쾌감이란.
โอ้โห ที7ก็มา แต่ไม่ใช่ของทหารเราเลยสักนิด เราจะท้อเลยสิ โอเค
풍선껌부터 미사
นี่มันได้เสียอะไรนะ เราเก็บมาตอนนี้สัก400ตัวทองแล้วนะ ก็พอที่จะกดอะไรอย่างนั้นแล้วนะ
풍선껌부 터 미사일 까 지
ถึงเวลาแล้วล่ะ วัยรุ่น
편의 점 아포칼립스에 어서 오세요. <laughs>
ปึ๊บ ต้อง600 600ใบนะจ๊ะ เหลือ 5,000 เพชรพอกิน
결제가 정상 처리됐습니다.
<laughs> อย่าหาทำนะครับ ทะลึ่งมาก
임무 클리어.
แล้วผมก็อาจจะเล่นเกมแบบ
조용하 고
ไม่ต่อเนื่องทั้งทีผมก็ใช้ไปก่อน เดี๋ยวเติมใหม่ก็ได้ ผมก็ไม่ได้ซื้อพวกตั๋วนี่อยู่แล้ว ไม่ได้ซื้อพวกตั๋วอะไรอะ ตั๋วดำ ไม่แคร์หรอก มีอุปกรณ์ทหารดูสิ ทหาร 6 กับ 7 ปุ๊บ ปั๊บปี๊บ ชิ้นไหนดีวะ โห แต่ละชิ้นแม่ง ลาวทุกชิ้นเลยเฮ้ย โอ้ ดูก่อน ชิ้นนี้ชิ้นแรกเลยมึง ออฟหอยอะไรเนี่ย โอกาสตีเร็ว สวยจริงๆ เฮียจริงๆ ไม่เอาเลือดนะฮะ เก็บไว้ก่อน ไม่เอาคี สวย ตีเร็วมาแล้ว ได้มาแล้ว แล้วก็ขาดแค่เสื้อเกราะ เสื้อเกราะก็ได้มาแล้ว ออฟนี้ดี อันนี้เลือดเยอะไปเปล่า ก็น่าเยอะไปนะตัวเอง เลยหน่อยนะ เดี๋ยว ขอติดเป็นเกาะ พวกเสื้อเกราะ เลือดเนี่ยน่าจะเยอะไปแล้ว ใช่ เลือดเยอะไป สมดุลหน่อย ไหนๆเราก็มีโอกาสที่ต้องใช้ของแดงด้วย สวย ทีนี้มาอาวุธแล้ว อันนี้ใช้เยอะมากครับ ใช้12ตัวนะครับ แสบๆไป สวย อย่างนั้น ต้องอย่างนี้ดิ มันถึงจะเจ๋งอ่ะ 6ที่6ก่อน เกาะ โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย ปรับเป็นดีเร็วให้หมดเลยดีไหมเนี่ย ดีเป็นเลือดนะ เลือดให้หมดเลย เลือดให้หมด เลือด เลือด เลือดสิ เลือด หลบบ้าบอแล้ว ยากคือเลือดไอ้นี่พวก ยากทุกสายอ่ะเขาจะเอาเลือดอ่ะยากทุกสายเลย ทุกสายเลยยากหมด จะเอาเลือดทียังยากหมดเลยครับ เหลือ600แล้ว หมดไวมากครับ400ชั้น <laughs> ใช้ดวงกับไอ้นั่นไปแล้วสิมาเลยอย่างนั้นอะ นี่เซตนี้เลย
이거 다 쓸 때까진 살아 있으려나?
พอ damage มันต่างกันไปแล้ว เดี๋ยวเซตนี้ไป ตัวไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกทึกๆเนี่ย โจเตอร์ไม่อยากรีเท่าไหร่ แทบไม่อยากยุ่งเลย ที่7กับที่6ชิ้นไหนดีนะ โห ออฟแย่มาก <laughs> คงไม่ได้ง่ายอะเลือด ไว้ที่หลังเหอะ ได้ออฟแล้วพวกเนี้ย อย่า โอ้ย คลิปมันจะเยอะยี้ไป ยังได้อีกเนี่ย
신품을 출고하는 쾌감이란. <laughs>
โอเค ไปแลกของก่อน
지구가 멸망해도 영업하는 편의점 아포칼립스에 어서 오세요. <laughs> 다른 상품도 체크해 보세요.
หมดแหละ ปึ๊บ หายไปเร็วมาก สอง ลบ
느낌이 왔어.
เสียเยอะเลย
굉장한 녀석 이 올 것 같아.
เอาไปพวกเนี้ย พอใจแล้วว่าเงินพวกคุณขาดเพราะอะไรพอใจแล้วครับ
신
โอ้โหทองก็ทองเฟี้ยวจริงๆ โอ้โหอะไรใช้ดีดูมันมีดี โอ้โห กว่าจะครบเชลโล่ แม่ง <laughs> กว่าจะครบนะ เพิ่มไปที่หนึ่งก่อน เพิ่มไปก่อนนะ ที่เหลือก็ <laughs> ไว้ค่อยคิด หมดทางก็ ถอดไปชิ้นหนึ่ง นี่จัดมั่วไปเนี่ย ขายกับข้าวอะไรตอนนี้ ว่าทหารจะครบเซตนี่เป็นเรื่องลำบากมากครับผม พอมีโอกาสครบก็ ครบได้ทุเรศมากเลยนะ
보너스인가요? 오늘 무슨 날인가?
หุ่นเขียวไม่พอใช่ไหม เหมือนจะใช่ <laughs> เรียงใหม่แล้วกัน เซตไฟ ทหารมันใช้เซตไฟด้วยบางตัวนะ ไฟ รู้เลยต้องทำยังไงกับไอ้เซตหนึ่ง รีครับ รีไปเลย ตรงนี้ไม่ยากหรอก โอเค ไม่ยากจริงๆละ ได้ละเซตหนึ่ง ไม่ในถอดทำไม ทำอะไรลงไป ไปถอดเซตพวกเขาทำไม บางเราขอทำอย่างนี้เพื่อจะให้พวกทหารตาแดงเขาใส่กัน ก็ รีไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับก็ ตัวก็เหลือแค่400กว่าใบนะฮะ ก็ไว้รีใหม่อีกทีตอนหลังนะครับ500กว่าใบก็วันนี้ก็บ๊ายบายครับดีครับ ดีแค่นี้พอ เคาน์เตอร์